สวัสดีครับเจ้าชายเด็ดกินให้อ้วนตายเย่เราอยู่ที่พิมายกันแล้ว วันนี้เราอยู่ที่เขื่อนพิมาย เขื่อนพิมายเนี่ยเขาจะเป็นเขื่อนที่เป็นลำน้ำมูลนะ ตรงนี้คือลำน้ำมูลนะครับ แล้วก็ ฝั่งตรงนู้นก็จะมีสะพานเขาเรียกว่าสะพาน สะพานสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นสะพานเข้าเมืองพิมายนะ ทั้งสะพานตรงนี้ด้วยนะ สะพานตรงนี้ก็คือสะพานที่เข้า ไทรงามนะ แต่วันนี้ผมจะมาเพื่อนๆนะ แอบมากินของอร่อยที่อยู่ใกล้ๆเขื่อนตรงนี้นะ เดี๋ยวมาดูว่า อะไร ที่มีของอร่อยอยู่ตรงเขื่อนตรงนี้ในเมื่อ มันมีแต่อะไรเนี่ยธรรมชาติและตอนนี้น้ำมูลก็มาเยอะมากแล้วเขื่อนนี่ก็ เปิดเต็มที่เลย น้ำก็จะไปทางท่าหลวงไปทางชุมพวง ออกไปนู่นเลยนะ ไปดงใหญ่ไปอะไรอย่างงี้นะ แต่วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมากินร้านอาหารอยู่ตรงข้ามกับเขื่อนเลย อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเขื่อนเลยนะ เราจะไปกินร้านอาหารริมเขื่อนโอ้โหร้านอาหารริมเขื่อนนี่เขาบอกว่ามีอาหารอร่อย ไม่ว่าจะเป็นส้มตำผัดหมี่แล้วก็พวกแกงต่างๆนะพวกผัดต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูด้วยว่ามีอะไรอร่อยนะครับ เดี๋ยวตามกันไปนะ อยู่ตรงนี้นี่เองอยู่ใกล้ๆ โอเค เดี๋ยวเราไปกินกัน เย็นๆได้เลยนะคือว่าจริงๆคือ
ปลาช่อนย่าง
โอ้ วันนี้เรามาพิมายเด้อ
กินผัดหมี่ปลาย่าง
มากินผัดหมี่ปลาย่างนะ อันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
ร้านอาหารริมเขื่อน
ร้านอาหารริมเขื่อน โอ้ อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยเนาะ โอ้โหปลาช่อนเขาว่าปลาช่อนจริงๆมีโลหลายตังค์ได้เนี่ย โอ้โลนึงบางที300 400เลยนะ
โลละ400 ค่ะ
ใช่ ไม่ใช่ถูกๆเด้อเห็นว่ากินปลาช่อนอย่างนี้
ขอนี้นะ
โอ้
ค่ะจานใหญ่ก็
นี
ขนาดนี้แล้วก็เราจะใส่ปลาป่นผสมไป
่ จะใส่ปลาป่นผสมด้วย
ค่ะปลาป่นปลาย่างนี่แหละผสมกับปลาเนื้อปลา
จ้ะ
ขายดีผัดเต็มกระทะดำเลย
<laughs>
ใส่น้ำมันหมูลงไปก่อน
น้ำมันหมูครับ
ใช้น้ำมันหมูแล้ว ใส่หอมสับกระเทียม หอมสับกับกระเทียมผสมกัน เจียวให้มันหอม ปลาช่อนแกะแล้วนะคะแกะก้างแกะอะไรออกหมดแล้ว
อันนี้คือจานใหญ่เลยจานหน่อย
จานใหญ่ค่ะทำจานใหญ่ให้
จานใหญ่ จานใหญ่เท่าไรครับอันนี้
120
120 บาท
ค่ะ จานเล็กก็
คือเรากินของแพงเนาะ
จานเล็กก็60
60แต่ถ้า
แต่ไม่ได้ถึงกลางก็60นะคะมีแค่สองค่ะมีแค่ของที่ไม่มี
อ๋อกลางก็ 60 จานใหญ่ก็คือ120ก็คือคูณ2ไปเลย
ค่ะเดี๋ยว ค่ะ ผัดให้หอม
มาคนเดียวก็กินจานเดียวก็พอ
ค่ะพออิ่มพอดี
<laughs> จานน้อยก็พอ
ค่ะจานน้อยก็ได้
ก็มาสองคนเอาสัก 120นะ
สองคนก็ ค่ะ ให้ใส่เครื่องปรุง
เครื่องปรุงสูตรพิเศษนี้บอกไม่ได้
อันนี้ปรุงพิเศษแล้ว
<laughs> บอกไม่ได้ โอ้โหหอมนี่เนาะ
แล้วแต่ชอบเนาะเติมน้ำซุปหน่อยนะคะ
แล้วแต่ชอบ มีเติมน้ำซุปด้วย
ถ้าเราแล้วแต่ชอบอาจจะ
เผ็ดเปรี้ยวหวานก็แล้วแต่ชอบเนาะ
เผ็ดเปรี้ยวหวานเราก็เติมค่ะเติมได้อีกหน่อยนึง เติมน้ำตาลเติมพริกป่นหน่อย
อืม
รสชาติ
พูดง่ายๆก็คือผัดหมี่พิมายเนี่ยมันจะปรุงก่อน
เข้มข้น ค่ะ ค่ะก่อนนี้เรา
ปรุงเครื่องเลย ให้น้ำซุปให้น้ำอันนี้มันให้มันเขาเรียกว่าน้ำพัดเนาะ
ค่ะน้ำผัก
แต่บัดนี้เขาเรียกครัวเนาะ
ค่ะ
<laughs> คือสมัยก่อนเนี่ยน้ำมันไม่ใส่ด้วยซ้ำไปเนาะ
ค่ะ
ถ้าเป็นผัดหมูนี่ไม่ต้องใส่น้ำมันเลย โอ้นี่ไง
ค่ะเส้นหมี่พิมายนะคะ
ถ้ามีพี่ไม้มันต่างกับมีโคราชยังไงครับพอรู้ไหม
ก็รู้ค่ะเพราะว่าเส้นหมี่พิมายเป็นข้าวเจ้า
อ๋อเป็นหมี่พี่ไม้เป็นข้าวเจ้าโอ้ฮักขึ้นด้วย
ค่ะ ผัดครึ่งเพราะว่าค่ะ
เราจะทำมายาวๆทำไมเนาะหน่อย <laughs>
อ๋อ นี่ค่ะ
อันนี้ก็คือกี่กรัมนั่นเองเขาเรียกกี่กรัม
4 กรัมค่ะ
4 กรัม ถ้า
กรัมใหญ่อ่ะ
60 บาทเนี่ย2 กรัมอ๋อ
ค่ะ
โอ้เหมือนที่ซุกเลยเนาะแป๊บเดียวเนาะ
ค่ะ
มีพี่ไม้เนี่ยเขาเป็นข้าวเจ้าถ้ามีโคราชเป็นข้าวเจ้าผสม
เป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ค่ะแล้วก็ใส่ผัก
ก็จะออกนิ่มๆหน่อย
ค่ะ
อ๋อ โอ้โหนี่เลย หอมมากเลย ผัดหมี่พิมายนะคนไหนอยากมากินเด้ออยู่ที่
ริมเขื่อนร้านริมเขื่อน
ร้านริมเขื่อนนะ
อยู่ตรง
ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะเดี๋ยวดูในพิกัดข้างล่างเลยนะครับใครดูคลิปนี้อยู่
นี่เราจะ อยากให้หอมหน่อยเราจะใส่ ปลาป่นคั่วหน่อยนะคะใส่ทั้งเนื้อใส่ทั้งเนื้อปลาเลย
เอ๊ะถ้าผมอยู่พิมายนี่พิมายไรเดอร์เนี่ยเขามาเข้าไหม เข้าไหม
เนี่ยต้องถามจริง
ต้องถามบุ๋มเลยบุ๋ม
อ๋อเจ้าของร้านแล้วที่นี่มีพิมายไรเดอร์เข้าไหม
ที่ไม่ไรเดอร์ฟู้ดไหม
ยังเลย
ยังเนี่ย
แล้วก็ใส่ถั่วงอก
เดี๋ยวจะลองติดต่อพิมายไรเดอร์ดูเด้อนะใครอยากกิน
ต้นหอม
แต่เขามีเดลิเวอรี่
มีดีลิเวอรี่อยู่
ใส่ไข่สองฟอง
ใครอยากกินพี่ไมายเดี๋ยวผมจะลองถามดูนะครับว่าพี่ไมายไรเด
ค่ะ
ก็
อร์เข้าหรือเปล่า
มี
ใส่ไข่สองฟองนะคะ
เดลิเวอรี่เขารับส่งอยู่
หรือไม่ก็ลองโทรมาถามก่อนเด้อเดี๋ยวใส่เบอร์ไว้อยู่ ใต้คลิปนะครับคนไหนที่มาเที่ยวปราสาทหินพิมายมาเที่ยวไทรงามนะแล้วก็หิวข้าวนะอยากกินข้าวก็แวะที่ร้านริมเขื่อนนี่เขาเปิดตั้งแต่
4 โมงเช้าค่ะ
4 โมงเช้าจนถึง4 ทุ่มเลย นะใครมาเที่ยวเนี่ย
เสร็จแล้ว
กินข้าวเที่ยงนะข้าวตอนเย็นๆนะได้เลยนะหรือว่า meeting กลางคืน มืดๆก็มีนะ นี่เสร็จละโอ้
แป๊บเดียว
5 นาที
ค่ะ
120 บาท
อิ่มอร่อยค่ะ
อิ่มอร่อยเลยดู นี่นะ
เต็มจานให้เลย
เต็มจาน นี่120 บาท นี่ดูนี่ดูพี่โอเคได้ละ
เนี่ยก็จะ
เดี๋ยว
เปรี้ยวหวานเดี๋ยววางข้างค่ะ
เอาพี่ใส่
เนี่ยอันนี้มะนาว
ตอนนี้บุกถึงครัวเลยนะเนี่ย
บุกครัวเลย
โอ้
เมนูใหม่
มีเห็ดหูหนู แล้วก็
บีละกี้
กระชาย มีลูกกี้ไก่
พัชชาบีละกี้ว่างี้
ค่ะ
อันนี้คือพัชชาบิลักกี้
ค่ะ
ลองดูพัชชาเนาะก็คือเครื่องพัชชาแหละแต่ว่าใช้เป็นบิลักกี้ทำเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จานเท่าไรครับเนี่ย
จาน
จานนี้120 ค่ะ
เดี๋ยวไปมึงเดียวแอบดูสูตร
เราจะปรุงเครื่องไปเลย
ผมยังอยากติดต่อให้ตามเลย
ตอนนี้เขากำลัง
อันนี้เราจะปรุงเครื่องไปเลยนะคะ
เขาจะปรุงเครื่องที่
ใส่น้ำมันหอยเนี่ย
ใส่เยอะแม่น้ำมันหอย
คือพูดง่ายๆไฟมันจะแรงว่างั้นเถอะ ลงทีเดียวตุ๊บเลย
ค่ะ
ตอนนี้เขาก็ใส่พวกเครื่องปรุงต่างๆนะครับไว้ใน เขาเรียกว่าในจานเหมือนผัดอันนี้เลยผัดบุ้งไฟแดง
พัสดุ
<laughs> แต่มันคือผัดชานะ แล้วถ้าเกิดมีปลาคงปลาคังมีไหมก็มี
มีก็ได้ใช้ได้
อ๋อ ที่ร้านก็มีปลาคังมีปลาอื่นๆแล้วอยากกินผัดชาแต่ร้านนี้จะนิยมใช้เป็นน้ำมันหมูนะ อ้าว คนที่มานี่กินมันหมูนะ
ไม่ต้องใส่พริกไทยเยอะเพราะว่าวันนี้ มันจะรวนเครื่อง
ใส่พริกไทยเยอะๆอ๋อทีนี้มีเห็ดหูหนู
ค่ะ
มีไส้กรอก
มีกระชาย
มีกระชาย มีพริกมีขิง
มีขิง กระชาย
กระชายค่ะ
กระชาย
กระชาย
แล้วก็พริกไทยพริกไทยเม็ด
พริกไทยเม็ดค่ะ
พริกไทยสด
พริกไทยสด
ไทยสด
เดี๋ยวเราให้ผัดเครื่อง
อันนี้ก็ผัดแบบแห้งๆไง
ค่ะ
อ๋อผัดแบบแห้งๆเลย อันนี้ถือว่าเผ็ดปานกลาง
ค่ะ
แต่มันมีกลิ่นผัดชาขึ้นมาเนาะ แต่ถ้าเป็นพวกปลานะปลาหนังเนาะปลาหนังต่างๆนี่
ใช่ใช่ค่ะ
สุดยอดมากเลย
ก็บางทีก็เป็นปลาช่อน
ปลาช่อนก็ได้ปลาดุกก็ได้
ค่ะ ได้หมดเป็นไก่ก็ได้เป็นหมูก็ได้
ไก่ก็ได้หมูก็ได้อู้แต่ที่นี่มันกล
ค่ะแต่นี้เรา เป็นแบบ
ิ่นกระชายกับกลิ่นพริกไทยมันขึ้นมาเนาะ
ค่ะ
โอ้หอมหอม
ใส่กะเพรา
โอ้ใส่กะเพราอีก จานนี้120 บาท จริงๆกระทะเขาใหญ่มากนะแต่ว่ามุมเลนกล้องผมมันทำให้ดูกระทะมันเล็ก <laughs> จริงก็ใหญ่มากเลย หอมมากหอมมาก เครื่องปรุงนี่ใส่หมดแล้ว
ใส่มาเลยค่ะ
ก็คือไม่ต้องมาใส่เพิ่ม
ค่ะใส่มาเลย
จะผัดแบบแห้งๆอ้าวสุดท้าย ใบกะเพราบ้านๆเรานี่แหละ สุดๆเหมือนแม่ครัวบอกว่าดูให้มันสุกๆหน่อย เดี๋ยวก็จะผัดแบบแห้งๆเลยนะครับ คนไหนดูตอนกลางคืนนี่ก็เสียใจด้วยนะครับ ใครอยู่ที่พิมายนะอย่ามาเกิน4 ทุ่มนะ
ไม่ได้ทานนะ
ไม่ได้ทานเพราะแม่ครัวจะกลับบ้านไปนอน <laughs> ร้านยังอยู่ต่อเลยแม่ครัวจะกลับนอน แต่ค่อยมา <coughs> โอ้มาแล้ว กะเพรามาแล้ว
ค่ะ
โอ้3 นาทีครึ่งเสร็จละ เป็นเมนูแนะนำของร้านริมเขื่อน อำเภอพิมายอยู่ตรงเขื่อนพิมายเลยนะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวเขื่อนนะจะมีป้ายสีเขียวๆชื่อร้านริมเขื่อนนะ เจ้าของนี่หน้าตาสวยๆนะใครอยากดู <laughs> แม่ค้าว่าสวยขนาดไหนต้องมาดูไม่เรียกแม่ค้าเลยเขาเรียกเจ้าของร้าน
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วขอบคุณคุณแม่ครัวนะครับเดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับแล้ววันนี้เจ้าของร้าน จะตำให้โชว์จะตำโชว์แล้วกันเนาะอันนี้ตำอะไรเอ่ย
ตำไทยไข่เค็มค่ะ
ตำไทยไข่เค็มนะ
เอาไข่มายังด้วยเอาไข่มา
นี่
เอาไป
มีอะไรบ้างมีอะไรเด้ง
ใส่พริกกับกระเทียม
ใส่กระชาย
เดี๋ยวใส่ ถั่วลิสงถั่วลิสงที่ร้านนี่ คั่วเองนะคะ
อ๋อพ่อเอง
คั่วเอง
นี่ครับนี่ พี่เข้าไป
ใส่ถั่ว
ใส่ถั่ว
ใช่แล้วก็กุ้ง
ใส่ถั่วใส่กุ้ง เราดูในครกหน่อยเร็ว
ครกเล็กนึง
ครกก็มีหลายอย่างเลยแต่ว่าวันนี้เขาเอาครกเล็กมาตำ
ตำเครื่องให้มัน เข้ากันก่อน นะคะ
ลมมาจากไหน พัดลมไง
ยังอันนี้
โอ้สีจำอยู่
เอาพวกใหญ่ พวกน้อยเครื่องเนี่ย
เห็นเลย
มะเขือเทศ
มาดู ทางก็ขยายพวกไปเลย จากพวกหน่อยใส่มะนาวใส่มะเขือเทศ
มะเขือเทศแล้วก็มะนาวนะคะ น้ำปลา
ใส่น้ำปลาอย่างดีนะคะ
น้ำปลา
ตำไทยนี่หกเท่าไรครับ
40 ค่ะ
ทำไทยไข่เค็ม
40 บาท40 บาท
ใส่ไข่เค็มก็ 50
ใส่ไข่เค็ม 50 บาท
ใส่ไข่เค็ม50
ใช่ อืม รสนิดนึงนะคะ
เจ้าของร้านอยากออกกล้องก็เลยตามให้เราโชว์นะ
ลงนิดนึงนะคะ
<laughs> แต่จริงๆก็จะมีแม่ครัวต่างหากนะ
อือฮึเราก็ตำขายให้ได้เหมือนกัน <laughs> ใช่
ขายได้เหมือนกัน เอาอะไรอีก
แล้วก็น้ำตาลปี๊บ โอเคเรียบร้อย
นัดอยู่3 โมง เดี๋ยว3 โมง
แล้ว นี่ค่ะ ใส่ไข่เค็มสุดท้าย
ไข่เค็มขั้นตอนสุดท้าย
ใช่
นี่คือ ส้มตำไทยไข่เค็ม
ตำไทยไข่เค็ม
ลูกค้าน้อย
กำลังถ่ายทอดสดอยู่ค่ะ เอาบุญเอาส่วนซักเขา
ฉันหลับลูกค้าให้ก่อน
ได้แล้วได้แล้ว
คนตายแล้วกูมือตกไปสารแอบแซ่บ
แอบแซบนะ
มากินดิ้งมา
มีมาทุก โอเค เสร็จแล้วค่ะเรียบร้อย
50 บาท
ใช่
เดี๋ยวเรามาดู
มีไข่เค็มด้วยนะ
มีไข่เค็มนะ50 บาทตำไทยธรรมดา40นี่ราคาร้านอาหารนะจ๊ะนี่ดู
เปรี้ยวหวาน
น่ากินมากๆ
โอเคเสร็จแล้วค่ะ
โอ้โห เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
หลายคนด้วย
เดี๋ยว เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เท่าไหร่อันนี้
50 บาทตำไทยไข่เค็ม
50 บาทตำไทยไข่เค็มของสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เจ๊บุ๋มด้วยเรียกเจ๊บุ๋มตามคนอื่นเรียกแล้วกันอาจจะเป็นน้องผมแหละ
เป็นน้องอยู่แล้ว
<laughs> เป็นน้องอยู่แล้วเนาะ แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้ มีอะไรแนะนำเห็นบอกมีเมนูใหม่ก็เลยมา
มีผัดฉ่าผัดฉ่า
โอ้ผัดชา
ผัดฉ่าฮอทดอกอะค่ะ
ฮอทดอก
ค่ะผัด
คนถ่ายบอกว่าเป็นผัดชาบิลักกี้
ผัดฉ่าบิลกี้ก็ได้
ผัดชาบิลักกี้ก็ได้
มันใช้ได้หลายอย่างอยู่ได้ปลาได้ไก่ได้หมู
อ๋อได้ปลาได้ไก่ได้หมูก็แล้วแต่ว่าจะสั่งเป็นอะไร
ใช่ใช่ ใช่แต่วันนี้เป็น120
จานนี้เท่าไหร่เอ่ย
บาท
120 บาทมาดูนี่120 บาทนี่ดูจานดูกับตัวผมดิ
จานใหญ่มาก
จานใหญ่ไหมจานใหญ่นะเนี่ย คือจริงๆแล้วสั่งจานเดียวกินคนเดียวนี่ก็อิ่มเลยนะดูดิ แล้วจานที่สอง
อันนี้เป็นผัดหมี่ปลาย่าง
นี่
ผัดหมี่ปลาย่างนี่คือเป็นสูตรเด็ดที่ร้านเลย
สูตรเด็ดที่ร้านเลยคือปลาย่างปลาช่อนนี่
ใช่ ไม่มีที่ไหนมี
เขาใช้ปลาช่อนนะปลาช่อนนี่ถ้าเป็นปลาช่อนที่ ราคาดีๆเนี่ย500 บาทแล้วนะตัวใหญ่ๆแต่นี่เอาแค่400นี่ก็ตัวใหญ่แล้วนะ
ใช่ ตัวใหญ่ค่ะ
ถ้าเห็นต้นคลิปก็เห็นแล้วนะว่าตัวใหญ่มากนะตัวกิโลนึงประมาณ400
ใช่
บาทจริงๆครับเพราะว่า ปลาช่อนนี่เดี๋ยวนี้หายากมากเลยนะเพราะปลาช่อนนี่เขาบอกว่าถึงเลี้ยงได้ก็แพง <laughs> เนาะ
ใช่ค่ะ
และนี่คือ
เป็นตำไทยไข่เค็มค่ะ
ตำไทยไข่เค็มของเจ๊บุ๋มเขาเป็นคนตำเองนะ
อืมวัน
อันนี้50 บาทนะจริงๆก็มีผักมีอะไรให้ด้วยแหละแต่ว่าวันนี้เรา ไม่เอา
ค่ะ
<laughs> เราขอไม่เอานะก็เลยมาชิม จะให้เจ้าของร้านชิมก็กระไรอยู่
ลองชิมดูเลยค่ะลองชิม
<laughs> เดี๋ยวขอชิมก่อน อันนี้ต้องบีบมะนาวลงไปไหม
เอาลองดูค่ะลองชิมก่อน
เอาบีบมะนาวลงไปเลยนะลองบีบมะนาวไปเลยนี่ก็ใช้มะนาวแบบเขาเรียกว่ามะนาวลูกใหญ่ๆเลยเนาะนี่ มะนาวที่สวนโอ้โหเข้าตาเลย
มะนาวมะนาว ที่สวนใช่ ที่ร้านมีหลายเมนูอยู่นะมีกบมีปลาไหลแล้วก็มี ปลากดต้มยำก็มีหลายอย่าง
อ๋อมีหลายอย่างเลย
ใช่ใช่เป็นอาหารพื้นบ้านหมดเลย
เป็นอาหารพื้นบ้านอ่ะเดี๋ยวลองชิมอีกอันนึงอันนี้เป็น
ค่ะ
ผัดหมี่ปลาช่างหรือผัดหมี่ปลาช่อน
ใช่
โอ้นี่เขาใส่ไข่ให้ไม่รู้กี่ลูกเมื่อกี้ดูไม่ทัน
สองสอง
2 ลูกเลยเนาะจานนี้120 บาท
120จานใหญ่
ดู เวลาตักกินนี่คือผมตั้งกล้องนานไปหน่อยมันเลยจะเป็นก้อนอ่ะแต่ว่ามันก็ยังนิ่มอยู่แหละนะดูดิ แล้วก็มีผัก โอ้โทษทีครับ นี่มาดูใกล้ๆนี่ดูเนื้อ เดี๋ยวดูเนื้อปลาช่อนก่อนนี่ครับคือเนื้อปลาช่อนนะไม่ใช่เนื้อหมูนะเนี่ยเป็นเนื้อปลาช่อนนะ
ปลาช่อน
นี่โอ้อยากกินมากคนไหนมาพี่ไม้ต้องมาให้ถึงพี่ไม้ต้องกินผัดหมี่พี่ไม้เพราะว่า หมี่พี่ไม้ไม่เหมือนหมี่ที่อื่นนะครับเขาจะเป็นหมี่เส้นบางๆที่ใช้เป็นข้าวเจ้าเนาะ
ใช่
นี่เป็นข้าวเจ้า คนไหนมาเที่ยวเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะนะครับที่นี่รองรับได้ถึงกี่คน
ข้างบนนี้ได้50คนค่ะ
โอ้50 คนนะครับแล้วก็
แล้วถ้ารับเต็มที่ข้างล่างก็ได้ประมาณ70คน
70 คนนี่คือรถบัส2 คันได้
ใช่รถบัสได้รถได้รถบัส
โอ้ รถตู้มา 2-3 คันนี่สบายมากนะแต่ว่าถ้าเป็นรถบัสนี่โทรมาจองก่อนแล้วกันเพราะว่าจะได้ทำอาหารให้ทันแต่แม่ครัวเขาก็มีหลายคนนะครับที่นี่ไม่ต้องห่วงว่าทำทันแน่นอนนี่มาชิมแต่ถ้าให้ดีนะต้อง
ใช่ค่ะ จะได้ เมนู
โทรจองดีกว่านะ
โทรจองก่อน
เพราะว่าเวลาเดี๋ยวมีลูกค้า
เราจะมีอาหารแนะนำให้ลูกค้าก่อนถ้าลูกค้ามาเป็นกลุ่มอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
เนาะ
ค่ะ
นะโอเคเรามาชิมผัดหมี่ปลาย่างพี่ไมค์ แล้วก็อยู่ที่ร้านริมเขื่อนนะ
ใช่ มันจะหอมปลาไหมคะหอมปลา
มีความหอมของปลาย่าง แล้วก็ แม่ครัวแอบใส่ปลาป่นหน่อยนึง
ใช่ใส่ปลาป่นเพิ่มความ อ่ะ
เพิ่มความให้มันเขาเรียกให้มันนัว
ใช่ค่ะสาวพี่ไม้ก็นัวๆเลย
นี่ นัวๆนะคือคนพิมายนี่ชอบกินไอ้นี่อยู่แล้วนะ
<laughs> อะไรนัว
ชอบกินเขาเรียกว่า กินน้ำพริกปลาป่น
ๆปลาป่นใช่ใช่
ปลาร้าปลาป่นอะไรเงี้ยคนพิมายชอบคนโคราชดีกว่านะไม่ใช่ว่าคนพิมายเลย นะแล้วก็นิยมกินก็คือ ผัดอะไรต่างๆนี่ใช้เป็นน้ำมันหมูนะไม่ใช้น้ำมันพืชนะ
ใช่ค่ะที่ร้านใช้น้ำมันหมู
ใช้น้ำมันหมูเพราะเขาเจียวเองทำเองเขาเรียกว่าอะไรนะเอามันหมูมา ทำน้ำมันเองเขาเรียกเจียวไหม
เจียวค่ะเจียวกากหมูเอง
เจียวกากหมูเองนะ อ่ะอีกคำหนึ่งโอ้โหตากล้องหิวหรือยังเนี่ย <laughs> ดู
ต้องคือน้ำลาย
อีกที แต่ถ้าให้ดีนะครับ มันต้องกินกับผัดไทยด้วย
ตำไทยด้วยเนาะ ผัดหมี่กับส้มตำมันคู่กันอยู่
เนาะ
ใช่ค่ะ
คนพิมายเนี่ยเขาไม่กินขนมจีนคู่กับส้มตำนะเขากิ
ก็กินผัดหมี่
นผัดหมี่ คนไหนมาเที่ยวไทรงามแบบ ก่อนที่ไปเที่ยวไทรงามก็แวะมาก่อนก็ได้หรือไปเที่ยวแล้วก็แวะมากินที่นี่ก็ได้ครับรับรองไม่วุ่นวายนะ นั่งกินสบายๆตรงนี้ ก่อนทางเข้า เขาเรียกว่าเข้าไทรงามก็คืออยู่ตรงเขื่อนพอดี
ใช่
มันเข้าเนาะ ขอตัว เกรงใจคนมานั่ง
<laughs> ทานเลย
นะครับ อันนี้คือ
ผัดฉ่า
ผัดชาเห็น
บิลกี้
คุณบุ๋มบอกว่าเวลากิน ให้กินด้วยกันทั้งหมดเลยห้ามแยกกิน เดี๋ยวผมไปลองใส่ดู วันนี้จานผมลกไปหน่อย นี่ฮะ นี่เขาก็จะ ให้กินแบบนี้เลยให้กินปนกันไปเลยนะครับ
ใช่
เขาบอกว่ามันจะได้รสชาติ ผัดชาเอาครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันนะกินผัดชาที่ เป็นผัดชาบิลาเก้ที่แบบอาหารเด็กๆแล้ววันนี้เรามากินแบบกินเป็นกับแก้มนะ
รสชาติแปลกๆไหมคะ อร่อย
โอเคนะ เพราะว่า เขาใช้บิลักกี้แบบดีไงมันก็เลยแบบ รู้สึกว่ามันเป็นเนื้อมันไม่รู้สึกว่ามันเป็นแป้งไง
อือหือ
มันรู้สึกแบบเป็นเนื้อหมูเนื้อปลาอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ
มันก็เลยได้รสชาติที่เป็น ผัดชาจริงๆ ผัดชา120ผัดหมี่120ตำไทย
50
50 บาทเนาะ อร่อยครับ ก็ไม่รบกวนดีกว่าก็ขอบคุณ เจ๊บุ๋ม
ค่ะ
<laughs> นะคนไหน อยากไปกินมาทานต้องทำยังไงบ้างนะครับมาที่พี่ไมค์
ก็โทรมาจองก่อนล่วงหน้าก็ดีเหมือนกันเพราะว่า ทางร้านจะได้แนะนำเมนูอาหารให้แล้วเราก็จะจัดไว้ให้ลูกค้า ค่ะ โทรมาที่ เบอร์ 0994695192 โทรมาเลยบุ๋มรับตลอดค่ะ
มาคุณไหนก็รับจองตรงจองโต๊ะนะ
ใช่ค่ะ
มีพิเศษไหมช่วงนี้
ช่วงนี้ทาน
มีโปรโมชั่นอะไรไหมที่ร้าน ถ้าบอกมาจากช่องกินให้อ้วนตายมีพิเศษลดอะไรให้บ้างไหม
ลดอาหารลดเมนูแล้วกันลด
กี่เปอร์เซ็นต์
ให้
เอ้าโห10% 1,000 บาทลด100เอ้ยลด100เลยเหรอโอ้โหใช้ได้เลยนะอ่ะ
10% ค่ะ อือฮึ ถ้ามาเราต้องแจ้งว่ากินให้อ้วนตายนะคะ
คน กินให้อ้วนตายนะหรือจากเพจพี่ไม้นะเพราะว่าอาจจะลงเพจด้วย
ใช่ ค่ะ
หรือมาจากเพจพี่ไม้ถ้าเพจพี่ไม้นี่ให้
เที่ยวพี่มาย
เพจเที่ยวพี่ไม้นะ เพจเที่ยวพี่ไม้
เราลดให้ ค่ะ
ลดไปเลยพิเศษครับ 10% นะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับก็ขอ
10%
ลำลาก่อนนะขอบคุณเจ๊บุ๋มนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ